สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมน สิเนรุราชบรรพต มีเมืองหลวงของพระอินทร์อยู่ตรงกลางชื่อว่าสุทัศน์ กลางเมืองสุทัศน์มีมหาปราสาทแก้วชื่อว่าไพชยนต์วิมานหรือไพชยนต์ปราสาทเป็นที่ประทับของพระอินทร์ ซึ่งภายใน มีเทพธิดาและนางบริวารจำนวน 25 แสนนาง เมืองสุทัศน์มีเมืองบริวารจำนวน 32 เมืองที่อยู่ใต้ปกครองของเทวดาใหญ่น้อย 32 องค์ เช่น พระวานูกรรม พระสุริยะ และพระจันทร์เป็นต้น ซึ่งอยู่ใต้ปกครองของพระอินทร์อีกทอดหนึ่ง นอกจากนี้ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยังมีอุทยาน 6 แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งมีต้นไม้ทิพย์จำนวน 1,000 และสระโบกขรณี 2 แห่ง ได้แก่ 1. อุทยานนันทวัน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมือง เป็นที่พักผ่อนของเทพบุตรและเทพธิดา 2. อุทยานปารุสกวัน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมือง ภายในเต็มไปด้วยต้นมะปรางตามชื่อปารุตที่แปลว่ามะปราง 3. อุทยานจิรดาวัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง ภายในอุทยานมีไม้เถาสำคัญ ชื่อ อาสาวดี 1,000 ปี สวรรค์จึงจะออกผลครั้งหนึ่ง ภายในผลมีน้ำทิพย์ที่ดื่มแล้วทำให้มีฤทธิ์เป็นที่โปรดปรานของพวกเทวดา 4. อุทยานมิสกวัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง มีดอกไม้และเครื่องเล่นทั้งบนบกและในน้ำ 5. อุทยานมหาวัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง เป็นที่พักผ่อนส่วนพระองค์ของพระอินทร์ 6. อุทยานปุณธริกะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์จุลามณี เป็นที่บรรจุพระเกศา พระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า และพระแท่นกันทุกัมพล พระแท่นประจำตำแหน่งของพระอินทร์ ถ้าเกิดเหตุผิดปกติ พระแท่นจะแข็งกระด้าง เพื่อเตือนให้พระอินทร์เสด็จไปดูว่าเกิดสิ่งใดขึ้น นอกจากนี้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยังมีต้นปาริชาติเป็นต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปาริชาติหรือปาริฉัตร เป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพระไตรปิฎกบอกไว้ว่า เมื่อต้นปาริชาติในดาวดึงส์บานเต็มที่แล้ว เทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างพากันดีใจ เอิบอิ่ม พรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้า บำรุงบำเรออยู่ตลอดระยะเวลา5 เดือนทิพย์ณใต้ต้นปาริชาติ ซึ่งเมื่อบานเต็มที่แล้ว จะแผ่รัศมีไปได้50 โยชน์ในบริเวณรอบๆ และจะส่งกลิ่นไปได้100 โยชน์ตามลม พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนว่า สมัยใดอริยสาวกคิดจะออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปาริฉัตรตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์มีใบเหลือง สมัยใดอริยสาวกปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปาริฉัตรตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ สมัยใดอริยสาวกสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขเกิด แต่วิเวกอยู่สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริฉัตรตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลิดอกออกใบ สมัยใด อริยสาวกบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใส เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร ซึ่งปาริชาติเป็นต้นไม้แห่งความสมปรารถนา เกิดจากการกวนเกษียรสมุทรของเหล่าเทวดาและอสูร อันเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์14 อย่าง พระอินทร์นำไปปลูกไว้ในสวนของพระองค์บนสวรรคโลก ลักษณะเป็นไม้พุ่ม มีดอกสีขาว แต้มแดง กลิ่นหอมอบอวล ในกฤษณาวตารภาคหนึ่งของพระวิษณุได้แอบไปขโมยต้นปาริชาติจากสวรรค์ ตามความปรารถนาของนางสัตยาภามา ชายาของพระองค์ แต่เกรงว่านางรุกมินี ชายาอีกคนจะน้อยใจ จึงปลูกต้นปาริชาติไว้ในสวนของนางสัตยาภามา แต่หันกิ่งก้านไปทางสวนของนางรุกมินี เวลาที่ดอกปาริชาติร่วงหล่น จะได้ตกใส่สวนของนาง ด้วยเหตุนี้ต้นปาริชาติจากสวรรค์ จึงได้ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ โดยรวมแล้วสวรรค์ชั้นที่สองในชกามาพจร สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีสิ่งมหัศจรรย์ ดังนี้ 1. เขาพระสุเมน ซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาล โดยมีภูเขารองรับ3ลูกคือตรีกูฏ และมี7เทือกเขาล้อมรอบเรียกว่าสัตตบริพันคีรี ประกอบด้วย 1. ยุคนธร 2. อิสินธร 3. กรวิก 4. สุทัศน์ 5. เนมินทร 6. วินตกะ 7. อัศกัน เบื้องล่างมีปลาอานนท์หนุนอยู่ที่ทะเลสีทันดร เหนือเขาพระสุเมรุขึ้นไป เป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีนครแห่งเทพ ชื่อว่านครไตรตรึง มีท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง ทำหน้าที่เป็นเทวราช ผู้อภิบาลโลก และพิทักษ์คุณธรรมให้แก่มนุษย์ และสวรรค์ชั้นนี้มีเจดีย์จุฬามณี เป็นเจดีย์ที่ประกอบด้วยทองและแก้ว7ประการ มีกำแพงทอง4ด้าน ประดับด้วยธงทิวต่างๆนานา มีเทวดาประโคมดนตรีถวายพระเจดีย์อยู่เสมอ และพระอินทร์จะเสด็จยังเจดีย์จุฬามณีบ่อยๆ ภายในบรรจุพระเกศโมลีหรือมวยผมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดออกในขณะที่เสด็จออกบรรพชา ต่อมาคือนันทวันอุทยาน นันทวันอุทยานคืออุทยานทางทิศตะวันตกของสวรรค์ ในสวนนี้มีสระโบกขรณี2สระ คือมหานันทากับจุลนันทา และมีแท่นบรรทมสำหรับให้เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ได้ทำการจุติด้วย ซึ่งเทพผู้เกิดจุตินิมิตจะมายังสวนนี้เพื่อทำการจุติ เหล่าทวยเทพสหายก็จะมาอำนวยอวยพรให้บังเกิดในสุคติภพต่อไป และดอกปาริชาติที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว ดอกปาริชาติคือดอกไม้ระลึกชาติ อยู่ในอุทยานทิพย์ ต้นไม้ทองหลางใหญ่แผ่สาขาอยู่ต้นหนึ่ง ชื่อว่าต้นปาริชาติหรือกัลปพฤกษ์ ต้นปาริชาติ100 ปีถึงจะออกดอกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงคราวนั้น ดอกไม้ในสวรรค์นี้ก็จะบานสะพรั่ง ยอมส่งกลิ่นหอมไปในทิศนั้นเป็นระยะไกลแสนไกล ดอกไม้นี้จะบานสะพรั่งไปทุกกิ่งก้าน ถ้าเทพบุตรหรือเทพธิดาองค์ใด ปรารถนาจะได้ดอกปาริชาติก็จะตกลงมาในมือดังรู้ใจ ถ้ายังไม่ได้รับในมือ ดอกก็ยังไม่ทันตกลงดิน โดยมีลมชนิดหนึ่งจะพัดชูดอกไว้ในอากาศ จนกว่าทวยเทพผู้ใดประสงค์ก็จะมารับเอาไป สถานที่ต่อมาคือศาลาสุธรรมาเทวสภา เป็นที่ประชุมของทวยเทพ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากต้นปาริชาติเท่าไหร่นัก ตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้นามมาจากชื่อของพระนางสุธรรมา ซึ่งเป็นหนึ่งในชายาทั้งสี่ของพระอินทร์ สภาแห่งนี้ใช้เป็นที่ประชุมของเหล่าเทพและพรหมเพื่อการต่างๆมากมาย ได้แก่การประชุมกันเพื่อฟังธรรมในวันพระ ประชุมกันเพื่อพิจารณาโทษผู้ทำผิด ซึ่งอาจต้องเทวทัณฑ์หรือพรหมทัณฑ์เป็นต้น ต่อมาคือบันทุกัมพลศิลาอาสน์อย่างที่กล่าวไปแล้ว บันทุกัมพลศิลาอาสน์เป็นอาสนะแท่นสีแดง ดังดอกชบา อ่อนนุ่มดังฟูก เมื่อพระอินทร์จะประทับพักผ่อนอริยาบถอยู่เหนือแท่นศิลาอาสน์แล้ว แท่นทิพย์นี้ก็จะอ่อนยุบลงไป และเมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้น แท่นศิลาก็จะฟูขึ้นเต็มตาม และสิ่งสุดท้ายคือช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณเป็นช้างทรงของพระอินทร์ ช้างเอราวัณเป็นเทพบุตรพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าอัยราวัณ เมื่อพระอินทร์เสด็จไปที่ใด อัยราวัณเทพบุตรก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือก ช้างเอราวัณมี 33 เศียร แต่ละเศียรมีงา7งา แต่ละงามีสระบัว7สระ แต่ละสระมีดอกบัว7ดอก แต่ละดอกมีกลีบ7กลีบ แต่ละกลีบมีเทพธิดาสถิต7องค์ เทพธิดาแต่ละองค์มีบริวารองค์ละ7นาง เทพธิดาบริวารแต่ละนางมีบริวารนางละ7คน และนี่คือความวิจิตรงดงามของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่2ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ